หลังจากที่เราได้ทราบสเปคและรายละเอียดคร่าวๆของเจ้า Honda CRF450RL Model Year 2021 กันไปแล้วนะครับ ราคาค่าตัว 339,000 บาท พร้อมขายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ Honda Big Wing ทุกสาขาทั่วประเทศ ใครคันจัดๆเนี่ยรีบไปให้ทันล็อตแรกเลยนะครับ ทีนี้ครับผมเนี่ยได้ลองไปศึกษาหาข้อมูลดูนะครับในรายละเอียดของการเปลี่ยนแปลงจากปี 2020 มาสู่ปี 2021 ครับ โดยข้อมูลทั้งหมดนะครับที่เรานำมาเล่าเนี่ยจะเป็นข้อมูลในส่วนของ Spec R หรือว่าตัวแข่งที่เป็นตัว Motocross นั่นเองครับ CRF 450R ที่เคยเป็นอดีตท่อคู่นะครับ ตอนนี้เขาปรับดีไซน์ใหม่ให้เป็นท่อเดี่ยวแล้ว แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลครับ ถึงจะเป็นสเปคข้อมูลเจาะลึกของ CRF 450R แต่ว่าแพลตฟอร์มนี้นะครับเครื่องยนต์อะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยถูกนำไปใช้ทั้งใน RL RX ตัว X นะครับ ทั้งหมดมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางแบบเดียวกันครับ อาจจะต่างในรายละเอียดดีไซน์ของตัวรถ อย่างเช่นไฟหน้ามีกระจกข้างมีการ์ดแฮนด์ไม่มีการ์ดแฮนด์อะไรแบบนี้นะครับอ่ะเริ่มเลยดีกว่าครับ Honda CRF 450RL นะครับผมจะเป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์แบบสูบเดี่ยวครับ ปริมาตรกระบอกสูบของเขา 449.7 cc ครับ น้ำหนักเบานะครับ เรียกได้ว่ารีดน้ำหนักกันทุกส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นเฟรม subframe รีดยันแบต รีดยันถังน้ำมันนะครับ เฟรมอลูมิเนียม ถังน้ำมันเป็นไทเทเนียมนะครับ ความจุถังน้ำมัน 7.6 ลิตร น้ำหนักเบาแข็งแรง แบตเป็นแบบลิเธียมที่มีขนาดเล็ก น้ำหนักเบานะครับสำหรับการใช้งานที่เหมาะสมกับตัวรถที่ต้องการรีดน้ำหนักตัวรถที่เบาเพียง 131 กิโลกรัมเท่านั้น ถือว่าเบามากๆเลยทีเดียวครับ โช้คโชว่าหน้าหลังนะครับ โช้คหน้าขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 49 มิลลิเมตรนะครับ ปรับค่าต่างๆของการทำงานของโช้คเนี่ยได้อย่างละเอียดนะครับ ด้านหลังโช้คเดี่ยวก็ทำงานร่วมกับระบบ Pro-Link เนาะ ปั๊มเบรกนะครับ เป็นปั๊มเบรกแบบสมรรถนะสูงเลยเหมือนในรุ่น X นะครับ จานเบรกด้านหน้าหนากว่านะครับ คาลิปเปอร์ 2 สูบด้านหน้า จานเบรก 260 มิลลิเมตร คาลิปเปอร์สูบเดี่ยวด้านหลังครับ จานเบรก 240 มิลลิเมตร จะมีแม่ปั๊มที่ใหญ่กว่านะครับ ทำงานได้เหมาะกับทั้งการขี่แบบ free run บนถนน แล้วก็การขี่แบบ Enduro นั่นเองครับ และในรุ่นนี้ครับพอเป็นรถมีไฟหน้ามีป้ายทะเบียนเนี่ยมันก็จะมีการติดตั้งในส่วนของทริปนะครับความเร็วระยะทางต่างๆเข้ามาในเรือนไมล์นะครับถ้าเป็นรุ่น R เนี่ยที่เป็นตัวแข่งมันก็จะไม่มีเรือนไมล์นะในด้วยเหตุผลของความปลอดภัยในการใช้งานนั่นเองครับระบบไฟทั้งหมดนะครับเป็นระบบไฟแบบ LED นะครับแต่ที่น่าสนใจในตัว 2021 เนี่ย ดีไซน์ภายนอกนะครับดูอาจจะเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยเห็นในปี 2019 Honda CRF 450L ในยุโรปใช่ไหมครับแต่ Honda CRF 450RL นี้นะครับปี 2021 มีการพัฒนาจากปี 2020 ในหลาย ๆ ส่วนในรายละเอียดเยอะมากเลยทีเดียวครับ ทั้งเครื่องยนต์ที่แรงขึ้นนะครับ เฟรมเบาลง swing arm เบาลง ในตัว R เปลี่ยนจากท่อคู่เนี่ยมาเป็นท่อเดี่ยวแล้วนะครับ ซึ่งการปรับดีไซน์ให้เป็นท่อเดี่ยวเนี่ยมันทำให้เขาต้อง redesign ในหลาย ๆ จุดนะครับ ให้รับกับเฟรมใหม่ subframe ใหม่ swing arm ใหม่ ทำให้ตัวรถครับมีความกระทัดรัดมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการ take โค้งเข้าโค้งออกโค้งเนี่ยได้คมแล้วก็ได้ไวมากกว่าเดิมนั่นเองครับ มีการดีไซน์ในส่วนของคลัตช์สายไฮดรอลิกใหม่นะครับ ปรับดีไซน์ตัวรถใหม่ เน้นเลี้ยวคม เน้นพละกำลังที่มากขึ้น คุมได้ง่ายขึ้น แล้วก็พละกำลังเนี่ยแม้ว่าจะขี่นานขี่ต่อเนื่องแค่ไหนนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยก็จะไม่มีอาการเสียกำลังแม้แต่นิดเดียวเลยทีเดียวครับ ในส่วนของ port ไอดีไอเสียเนี่ยมีการดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับผมตัวท่อของ port ไอเสียเนี่ยที่วาล์วนะครับมีการปรับดีไซน์ใหม่ ให้สามารถคายไอเสียได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ มีการปรับตำแหน่งแล้วก็ดีไซน์ของช่องรับ ID ครับ ย้ายตำแหน่งของกรองอากาศใหม่นะครับทำให้ตัวห้องรับอากาศเนี่ยมีพื้นที่ที่มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวช่อง ID เนี่ย จะรับอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ พื้นที่ทั้งหมดนะครับจะเพิ่ม 1.8 ลิตร เป็นรวมแล้ว 4.1 ลิตรนะครับ รวมถึงการปรับดีไซน์ครั้งนี้ทำให้เราสามารถเข้าไป service กรองอากาศในตัว CRF 450 ปี 2021 ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นในทุกรุ่นย่อยเลยทีเดียวครับ ในด้านของเครื่องยนต์ครับ มีการปรับองศาหัวฉีดใหม่ครับทำให้อุณหภูมิอากาศที่อยู่ตรงหัวฉีดเนี่ยเหมาะสมมากนะครับผมเป็นอากาศที่เย็นลงนะครับผมพอเข้าไปในห้องเผาไหม้เนี่ยก็จะให้ประสิทธิภาพในการเผาไหม้ที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ ระบบวาล์วเองมีการปรับปรุงระบบวาล์วใหม่นะครับทำให้มีความเสถียรในการจุดระเบิดที่ดีมากยิ่งขึ้นครับผลที่ได้ในการขับขี่ก็คือจะมีรอบต่ำที่นิ่งขึ้นนะครับไม่มีอาการสะอึกสะอักสะดุดอะไรให้รำคาญใจนั่นเองครับดีไซน์ของท่อไอเสียเองก็ดีไซน์ใหม่นะครับพอมีวาล์วใหญ่ขึ้นแน่นอนว่าต้องมีการ redesign ท่อไอเสียใหม่รวมถึงครับคอท่อไอเสียทั้งหมดเนี่ยถูกปรับดีไซน์ใหม่หมดครับจะมีลักษณะที่สั้นลงแล้วต่อตรงมากยิ่งขึ้นครับทำให้สามารถซ่อนท่อไอเสียไปกับตัวรถที่เพรียวลงเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเครื่องยนต์ใหม่นะครับเปลี่ยนทั้ง ID ไอเสียระบบจุดระเบิดต่างๆแล้วเนี่ยทำให้เครื่องยนต์ใหม่นี้ครับมีแรงบิดที่ดีมากขึ้นครับรอบต่ำนิ่งขึ้นมีการรีดกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยได้อย่างต่อเนื่องไร้จุดว่าวไร้จุดเหวอไร้จุดบอดเลยทีเดียวครับพละกำลังมากขึ้นส่งกำลังได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ท่อไอเสียของเขานะครับนอกจาก redesign ใหม่แล้วเนี่ยนะครับด้วยการที่เขาเดินคอท่อให้มันตรงขึ้นนะครับมีการปรับดีไซน์ต่างๆเนี่ยทำให้ระบบไอเสียครับ เบาลงนะครับผมถึง 1.2 กิโลกรัมเลยทีเดียวครับ ที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าคลัตช์สายไฮดรอลิกใหม่เนี่ยเขาปรับในหลาย ๆ ส่วนเลยทีเดียวครับ ระบบคลัตช์ใหม่ของเขาครับ จะมีแผ่นคลัตช์ที่มากขึ้นกว่าเดิม สปริงคลัตช์ใหม่นะครับทำให้พอขี่ไปนานๆเนี่ยก็จะลดอาการคลัตช์ลื่นในการขับขี่นะครับ รวมถึงให้ feeling ในการใช้ก้านคลัตช์เนี่ยที่นุ่มนวลมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ ตัวเฟรมที่ปรับใหม่นะครับผมเน้นที่ความเสถียรและการออกโค้งที่ไวขึ้นครับ น้ำหนักของเฟรมหลักเบาลง 0.6 กิโลกรัมครับ ส่วน subframe เนี่ยเบาลง 0.3 กิโลกรัม จากการที่เขา redesign subframe ใหม่ครับ redesign ใหม่ ตัดในส่วนของโครงสร้างเสริมที่ช่วยยึด subframe เนี่ยออกไปครับ เบาลงทันที 0.3 กิโลกรัม หรือว่า 3 ขีดนั่นเองครับ swing arm ก็ swing arm ใหม่ครับ ออกแบบมาเพื่อการยึดเกาะที่ล้อหลังที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตรงนี้จะทำให้แม่นยำในการออกโค้งมากยิ่งขึ้นครับ และแน่นอนว่า swing arm หลังที่มีการปรับเนี่ยก็ทำให้ Honda ต้องปรับเปลี่ยนในส่วนของแผงคอใหม่ด้วยนะครับ โดยการปรับเปลี่ยนแผงคอใหม่ของเขาเนี่ยก็จะให้feeling ที่ดีขึ้นในการเข้าโค้งโช้คโชว่าเองนะครับที่เป็นโช้คหัวกลับต่างๆ ที่เราบอกไปในตอนต้นแล้วเนี่ยก็จะมีระยะยุบที่มากขึ้นอีก 5 มิลลิเมตรนะครับโช้คหลังใหม่ก็ปรับให้มีน้ำหนักที่เบาลงจากรุ่นก่อนหน้า เบาะนั่งเองครับก็มีการออกแบบใหม่ให้เบาลง แล้วถอดใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ มีการปรับสายเคเบิลอะไรต่างๆใหม่ แล้วอย่างในรุ่น R นะครับก็จะมีเทคโนโลยีโหมดการขับขี่ต่างๆ เข้ามามากมายเลยเดียวไม่ว่าจะเป็น Honda Selectable Torque Control โหมดการขับขี่ 3 โหมด โหมด Launch Control HRC 3 โหมด เพราะเป็นตัวแข่งนะครับ ตัวแข่งมันต้องมีโหมดล็อกรอบออกตัว มี Engine Mode ที่ปรับได้ 3 รูปแบบการส่งกำลังนะครับ หรือว่า Throttle Mapping เนี่ย 3 รูปแบบด้วยกันนะครับ โดยเรื่องของโหมดการขับขี่ระบบต่างๆเนี่ยมันอยู่ในรุ่น R นะครับ แต่ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนในส่วนของเครื่องยนต์ ID ไอเสียต่างๆ ที่เราไล่มาทั้งหมดเนี่ยจะเปลี่ยนหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น R รุ่น RX รุ่น X รวมถึง 2021 Honda CRF 450 RL ราคา 339,000 บาทที่จำหน่ายในประเทศไทย ณ ปัจจุบันนะครับ หลายคนที่รอนะครับ หลายคนที่รอแล้วบอกว่าทำไม Honda ไม่เอามา 450 ถ้าเอามาซื้อแน่ๆ ซื้อแน่ๆ มาแล้วครับ Honda CRF450RL ผมว่าจริงๆ เนี่ยผมเสียดายอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันเป็นเครื่องสูตรเนาะจนถึงตอนนี้ครับเรายังไม่รู้ว่าในส่วนของการ service เนี่ยถ้าข้อมูลจากต่างประเทศเขาจะบอกว่ามันไม่ถึงขนาดต้อง service หนักเท่าตัว R ที่เป็นตัวสูตรรถแข่งแท้ แต่ว่าก็จะมีการ service ที่ละเอียดกว่ารถที่เป็นรถ Production Street โดยทั่วๆไปอย่างแน่นอน ฉะนั้นผมจึงเป็นคนหนึ่งที่อยากให้ Honda ออกบล็อก 450 สำหรับการเป็นโมเดล Street Use มากกว่านะครับผมเพราะตัวนี้มันเครื่องสูตรอะหลายๆ อย่างมันคือเอาตัวแข่งมาแล้วมาติดไฟหน้าติดป้ายทะเบียนเข้าไปให้ใช้บนท้องถนนได้นะครับ ฉะนั้นนอกจากราคาที่ 339,000 บาทแล้วแน่นอนว่าค่า Service Maintenance แม้จะยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ แต่ผมคาดการณ์ว่า น่าจะแพงกว่ารถในระดับเดียวกันทั่วๆไปของ Honda Big Wing ของ Honda Big Y อย่างแน่นอนนะครับผมก็ลองดูกันแล้วกันใครอยากได้ล็อตแรกนะครับรีบไปให้ไวนะครับล็อตแรกเข้ามาแล้วเข้ามาไม่เยอะนะครับรับรถได้ทันทีตั้งแต่วันนี้ที่ Honda Big Wing ทุกสาขาทั่วประเทศครับข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับผมยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากไลค์ Subscribe แชร์ด้วยขอร้องเลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ